สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking TV แล้ววันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้คือเกม Rainbow Six Mobile นั่นเองสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมแนว action shooter ที่หลายๆคนรอคอยกันมานานมากๆเลย เกมนี้ก็เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย Ubisoft เลยนะครับ โดยล่าสุดก็มีข่าวจากทางค่าย Ubisoft นะครับว่าเขาจะเลื่อนวันเปิดตัวของเกมนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมช่วงนี้เกมมือถือเลื่อนบ่อยมากๆเลย อย่างเกม Delta Force ล่าสุดก็เลื่อนอีกแล้วนะครับ แล้วก็เกม Durango ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับเกม Durango นะ ผมคิดว่าเราก็น่าจะได้เล่นเกมนี้ประมาณกลางปีนะครับ ประมาณช่วงหลังเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ทางค่าย Ubisoft เขาก็ออกมาบอกนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเกมนะครับที่เลื่อนวันเปิดตัวนะครับนั่นก็คือเกม The Division นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่หลายๆคนรอคอยกันมานานมากๆเลย อันนี้เราก็จะต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเกม Rainbow Six Mobile เนี่ยจะเปิดตัวให้เล่นวันไหนนะครับ เกมนี้มีจุดเด่นในเรื่องของ gameplay กราฟิกนะครับ และก็เน้นการวางแผนนะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเน้นการเล่นเป็นทีมเป็นหลักเลยนะครับ เกมนี้ก็จะให้เราเลือกนะครับว่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับหรือว่าฝ่ายโจมตีนะครับ ซึ่งฝ่ายตั้งรับมันก็จะเป็นฝ่ายโจรนะ และฝ่ายโจมตีก็จะเป็นฝ่ายตำรวจหรือว่าหน่วยรบพิเศษอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่ของฝ่ายตั้งรับเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ในการป้องกันต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้ฝ่ายบุกเนี่ยบุกเข้ามาได้นะครับ และคนที่เล่นเป็นฝ่ายบุกเนี่ยก็จะต้องทำการวางแผนนะครับเพื่อบุกเข้าไปข้างในให้ได้ โดยในระหว่างทางนะครับมันก็จะมีพวกกับดักต่างๆ รอเราอยู่นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ต้องบอกเลยว่า hardcore และก็มันมากๆเลยนะ เป็นเกมที่เน้นการวางแผนนะครับและก็ทีมเวิร์กคือเราไม่สามารถบู๊เดี่ยวได้นะครับ ถ้าเราบู๊เดี่ยวแล้วก็พลาดเนี่ยเราก็อาจจะแพ้ได้เลยนะ เป็นเกมที่เน้นใช้ไหวพริบการวางแผนนะครับแล้วก็ทีมเวิร์กคือถ้าทีมเราไม่ work หรือว่าทีมเราไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะแพ้ได้ง่ายเลย แต่ถ้าทีมเรา work หรือว่าทีมเราดีเนี่ยเราก็จะเล่นง่ายนะครับ คือทุกอย่างมันจะดีไปหมดเลยนะ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนตอนนี้กันได้นะครับ ส่วนใครที่รอไม่ไหวก็สามารถโหลดเซิร์ฟนอกมาเล่นกันก่อนได้นะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวล่าสุดของเกม Rainbow Six Mobile ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya แล้วทุกคนนะครับ